สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาเริ่มตอนใหม่ของเราคืออย่าทำให้ผู้เล็กน้อยหลงผิดตอนที่1ผู้เล็กน้อยคือใครจากพระธรรมลูกาบทที่17ข้อ1ถึงข้อ2
พระธรรมลูกาบทที่ 17 ข้อ 1 ถึง 2 พระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์อีกว่า จำเป็นต้องมีเหตุให้หลงผิด แต่วิบัติแก่ผู้ที่ก่อเหตุให้เกิดความหลงผิดนั้น ถ้าเอาหินโม่แป้งผูกคอคนนั้นถ่วงเสียที่ทะเล ก็ดีกว่าให้เขา นำผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งให้หลงผิด
เป็นเรื่องราวที่พระเยซูกำลังพูด ให้คน พยายามระวัง ในการที่จะทำให้คนที่ เล็กน้อย หรือเด็ก นะครับในการที่จะ ไม่หลงผิดพลาด ไปจากทางของชีวิตอันดี นะครับเพราะว่าในพระธรรมภาษิตใช้คำพูดว่า จงดูแลเด็กของเรา นะให้ดี เมื่อเขาโตผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่พลาดจากทางนั้น นะนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึง ฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงผู้เล็กน้อยที่เรากล่าวถึงนะพระคัมภีร์นี้ก็พูดถึงเด็กนะครับ สิ่งแรกเลยคือเด็กนะครับผู้เล็กน้อยนี่หมายถึงเด็ก เด็กที่ ไม่รู้อิโนอิเน่เด็กที่เป็นเหมือนผ้าขาว นะเด็กที่เป็น innocent ใจบริสุทธิ์ นะครับ พร้อมที่จะอะไร รับทุกเรื่อง เข้าสู่ชีวิต นะนั่นคือหมายถึง เรียกว่า ตามวัยละคือเด็กแหละนะฮะ นั้นเขาบอกว่าให้เรา อะไรบริสุทธิ์ใจเหมือนเด็กอ่ะก็คือ ไม่มีความอะไรเจ้าเล่ห์ นะฮะ มีความจริงใจ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนั่นคือเด็กนะนั้นพูดเล็กน้อยอันดับแรกคือเด็ก อันดับที่สองใน ภาษาคริสเตียนของเรา หมายถึง คนที่ ยังมีความเชื่อน้อย นะ คำว่าคนยังมีความเชื่อน้อยเนี่ยหมายถึงคนที่ยังมีความเข้าใจ ในเรื่องวิถีชีวิตเนี่ยยังไม่ดีพอ หรือบางทีภาษาคริสเตียนก็ใช้อีกคำพูดหนึ่งว่าการเติบโตในพระเจ้า นะยังเติบโตไม่มากนักก็เป็นเหมือนเด็ก ซึ่งพยายามจะเติบโตไปเรื่อยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้น คนประเภทนี้ที่เราผู้เล็กน้อยหรือเป็นเด็กนะฮะหรือเป็นทารกฝ่ายวิญญาณก็ตามแต่ที่เราใช้คำพูดกันเนี่ยนะฮะเป็นบุคคลที่เป็นเหมือนผ้าขาว เราจะทำอะไรกับเขา <coughs> คำว่าทำเนี่ยแปลความว่าจะพูด นะฮะหรือจะแนะนำ หรือจะสอน หรือจะทำอะไรเขาดูเนี่ยต้องคิดมากหน่อย เพราะว่าเขายังไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ฉะนั้นเมื่อเขาดูจากเรา เขาเห็นเราทำเขาก็ทำตาม นะฮะเขาก็ไม่เข้าใจหรอก แต่เขามั่นใจตัวเราว่าเราเป็นบุคคลที่เขาไว้ใจเขาเชื่อใจนะฮะเขาวางใจเขาก็ทำตาม ฉะนั้นเมื่อเราจะทำให้เด็กหรือผู้เล็กน้อยเหล่านี้ ผู้มีความเชื่อที่ยังไม่ชัดเจนยังไม่เติบโตพอในพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ถ้าเราทำไม่ดีจะทำให้เขาหลงผิดไป หลงผิดแปลว่าเข้าใจผิด นะฮะพอเข้าใจผิดปั๊บเนี่ยมันมีผลต่อการดำเนินชีวิตนะ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องมาทำความเข้าใจพอสมควรเพราะว่าเมื่อถึงระดับหนึ่งภาษาคริสเตียนก็มีคำอีกหลายคำที่ต้องแปลความกันนะฮะคนนี้เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งเขาอาจจะสะดุดได้ <coughs> เพราะว่าเขาคาดหวังว่าผู้ใหญ่ จะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่พอผู้ใหญ่ไม่เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง นะเพราะเขาถูกสอนมาอีกแบบหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าทำไม นะฮะไอ้คำว่าทำไมนี่แหละแล้วทำให้รู้สึกเครียดนะฮะทำให้รู้สึกไม่พออกพอใจ ทำให้รู้สึกผิดหวังอันนี้เขาเรียกว่าสะดุด พอสะดุดปั๊บเนี่ยก็มีสองอย่าง นะฮะสะดุดออกนอกทางไปเลย สะดุดล้มลง นะฮะ หรือสะดุดเซถลาไปข้างหน้ามีได้หลากหลายนะฮะแต่ส่วนใหญ่คือล้มลง สองออกนอกทางไปเลยอันนี้ทำให้วิถีชีวิตเขาเสียหายไปฉะนั้นเราทั้งหลายต้องระวังพวกนี้ให้ดีโดยเฉพาะคนที่ท่านมีความรู้สึกว่าท่านคือเป็นผู้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณและเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและเป็นคนที่รู้จักพระเจ้ามานานแล้วนะฮะท่านจะทำอะไรก็ตามแต่จงคิดให้ดี ที่คิดดีนอกจากทำให้เขาสะดุดเนี่ยมันมีผลนะเขาเรียกมีโทษ พระเยซูใช้คำพูดนี้น่าคิดนะฮะ ถ้าจับคนใดที่ทำผิดได้เหล่านี้นะที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยหลงผิดนะฮะ เอาหินโม่แป้งเนี่ยผูกคอคนนั้น ถ่วงน้ำที่ทะเล ก็ดีกว่า โทษหนัก การทำให้คนเข้าใจผิดหลงผิด ทำให้เขาดำเนินชีวิตผิดพลาด เป็นโทษมหันต์ ในทำนองเดียวกันเมื่อเราดูเรื่องนี้ให้ดีปั๊บเนี่ย พ่อแม่ ต้องดูแลลูกหลานให้ดี อย่าเขาหลงผิด อย่าให้คิดผิด นะบางครั้งคาพ่อแม่สอนผิด นะฮะพอสอนผิดพับเขาเติบโตขึ้นมาในชีวิตเขาเนี่ยเขาก็ดำเนินผิดเช่นพ่อแม่ชอบสอนให้ลูกเห็นแก่ตัวเงี้ยอย่าไปสนใจคนอื่นลูกเอาตัวเองให้รอด นะดูเหมือนดีแต่พอโตขึ้นไปเด็กทำอย่างนี้ปั๊บเด็กก็ขาดเพื่อนเด็กไม่มีเพื่อนเพราะตัวเห็นแก่ตัว อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นทำให้เด็กไม่สามารถมีสังคมอยู่ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้มองเห็นนั้นพ่อแม่จะสอนอะไรครูบาอาจารย์จะสอนอะไรนะฮะผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะฮะจะสอนอะไรจะทำอะไรให้เด็กดูก็คิดใคร่ครวญให้ดี นะครับเพราะว่าท่านทำให้เขาสะดุดแล้วเนี่ยโทษท่านมหันต์นะ ฮะพระเยซูนี่ให้โทษหนักมากเลยเอาหินโม่แป้งนะถ้าคนสมัยก่อนก็พอจะมองเห็นนะไอหินโม่แป้งนะผูกคอถ่วงน้ำเอาหินก้อนโตๆแล้วกันเอาหินก้อนโตๆเนี่ย นะฮะหนักสัก10 โล นะฮะผูกคอถ่วงน้ำซะ นะครับให้สาสมกับความผิดที่ทำอันนี้พระเยซูพูดแรงนะแล้วก็พูดชัดฉะนั้นนี่คือการจะทำให้ผู้น้อยหลงผิดถ้าทางผู้เล็กน้อยหลงผิดปั๊บเนี่ยโทษมหันต์ท่านคิดดูให้ดีฉะนั้นจะทำอะไรจะพูดอะไรจะแสดงออกอะไรจะสอนอะไรนะฮะคิดให้ดีโดยเฉพาะเมื่อท่านทำกับเด็กหรือทำกับคนที่ยังไม่รู้ความอะไรมากนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณหรือเป็นเรื่องของกายภาพก็ตามแต่ฉะนั้นขอให้เราใคร่ครวญให้ดีก่อนจะทำอะไรลงไปคิดให้หนักคิดให้มากเพราะทุกอย่างที่ทำไปล้วนแต่ มีเงื่อนไขเสมอถ้าทำไม่ดีทำผิดพลาดก็ถูกลงโทษ ถ้าทำดีนะฮะทำถูกต้องก็ได้บำเหน็จรางวัลร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สอนข้าหลายเรียนรู้จากการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อจะไม่ทำให้ผู้เล็กน้อยหลงผิด และเป็นเหตุข้าหลายต้องถูกทำโทษขอพระเจ้าช่วยเหลือด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าเด็กมีความสำคัญอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ เด็กเหมือนผ้าขาว ขีดเขียนอะไรลงไป จะติดตัวเขาไปจนตาย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ